ปวดแฮงเว้ย ส้นน่อง ยามันเบิดนะ บ่มียากิน โอ้ ปวดหมู่อยู่ เฮ็ดจั่งใดวะ มื้อนี้มันวันเสาร์ มื้ออื่นวันอาทิตย์ ถ้าวันจันทร์ไปเลย ถ้าวันจันทร์ โอ้ย ว่าปวดได้ปวดหมู่อยู่ โอ้ย ยังย่างดูหลายแฮงปวดบาดนี้ โอ้ย ตาย ตาย บักผึ้ง ปวดเจ็บแบบเป็นตาตายคือหยัง กระทืบลงแฮงบ่วะ น้ำยอกต้องเอาน้ำบ่ง กระทืบลงแฮงให้มันมุ่น กระดูกมุ่นไปเลย <laughs> มันบ่เจ็บ เจ็บเป็นตาตายคือหยังเด้ เซ็ง แต่กูก็ทายานวดยาเลย เอายานวดครีม ออกเย็นวาบๆ อยู่ อาบน้ำดิ ย่างลงไปอาบน้ำ ป๊าด ปวดบักแฮงเลย ปวด ปวดแบบอันนั้นเลย ปวดเข้ากระดูกดำเลย ปวดมุบๆ อยู่ ปวดแบบเจ็บๆ นะ แสบๆ ย่าง โอ้ย ทรมาน ไปอาบน้ำ นอนหัวได้ตื่น เมียขึ้นมาเบิ่งนาฬิกา ป๊าด 5 โมงสิค่ำอยู่เลยว่ะ อาบน้ำตั๊ว ย่างลงไปอาบน้ำ เทิงปวด หน้าก็ปวด ปวดส่วนน่องก็ปวดบาดนี้ โอ้ย หัวแต่อันวันเสาร์หนึ่ง นี่ 21 22 มื้ออื่น 23 อีก 2 มื้อ ไปหาหมอนี่แบบสิบ่ได้สิ ตาย มียากิน ยาอักเสบ ยาอันนั้นก็บ่มี ยากระดูกก็บ่มี ส้นน่องมันร้าว มันแตก กระดูกแตก หันดีหันดีอยู่ โอ้ย สูนแฮงบ่ได้ ปวด ทรมาน คิวยา คันมื้ออื่น จัก มื้ออื่นเขาเจ้าเปิดหรอมั้ง วันอาทิตย์เขาเจ้าหยุดเบิด คันมื้ออื่นเขาเจ้าหยุด เออ คันมื้ออื่นเขาเจ้าเปิดก็ไปนะ แต่มื้ออื่นเขาเจ้าเปิดให้บ่ บ่ไปหาหมอนี่ตายใช่บ่ <laughs> ปวดแฮง มันปวดแฮง ปวดแฮงหลายเป็นตาย้าน หาวันจันทร์พู้นแหล้ว มันไปคลินิกก็ไปได้อยู่ แต่บ่มีเงิน <laughs> ไปคลินิกนะ เงินแพง หมอก็เอาจักบาทบุ พู้นแหล้วถือแบงค์พันพู้นแหล้วไป เงินบ่มีจักบาทอยู่ <laughs> ตังค์บ่มีจักบาท เอามื้อ หาวันพู้นแหล้ว วันจันทร์